ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาพ้อกันเช้าวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่ ภาคอีสานอยู่จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เริ่มหนาว ก็บ่มีหยังมาพ้อพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ผู้ที่รอความหวังนะครับรอความหวังทุกคนก็รอความหวังเรื่อง อีหยังล่ะทั้งเรื่องปากเรื่องท้องเนาะ ก็คือเรื่องเงินดิจิตอลที่รัฐบาลเพิ่น มีนโยบายออกมาว่า สิ ให้เงินดิจิตอลพี่น้องผู้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บอกว่าเริ่มต้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ว่าซั่น ก็มีกระแสข่าวออกมาหลากหลายเนาะว่า เดี๋ยวเลื่อนบังเดี๋ยวอีหยังบังผมก็บ่ได้ค่อยได้เปิดเบิ่งดอกพี่น้องก็คันแม่นคันแม่นได้ก็ดีเนาะก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายของพี่ของน้องเฮา ลงไปก็หลายเติบอยู่เด้ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้เนาะ ถึงแม้ว่าสิบ่มีเงินสดก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยก็ พอได้ ยืดชีวิตผู้ รอคอยเนาะครับเนาะ ก็ หาลางเที่ยก็ดึงหน้าบ่ถึงหลังคือกันบ่ว่าผู้เว้านี่ก็คือกัน บ่ง่ายพี่น้องบ่ง่ายเบิ่งแล้วบ่ง่ายเนาะรู้สึกว่ากระแสต่อต้านพวก สังคมชั้นสูงพวกอำมาตย์ผู้เพิ่นพอมีอยู่มีกินเพิ่นก็สิมาต่อต้าน เนาะก็จักคิดกันจั่งใดว่าได้บ่คุ้มเสียบ้าง สิหาเงินมาจากไสบ้าง เนาะถึงแม้ว่าสิเป็นนโยบายของรัฐบาลก็บ่ง่ายเด้อพี่น้องเพราะว่า มันต้องผ่าน คณะรัฐมนตรีที่ต้องเอาเข้าประชุมสภาเนาะ อันนี้คันผมเว้า เข้าใจผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อจริงๆนี่ผมว่ามันน่าสิเป็นจั่งซั้นมันต้องเอาเข้าสภา บัดนี้ก็สิได้รับการต่อต้านจากพวกบ่หวังดีแน่ เนาะพวกฝ่ายตรงข้ามแน่ อืมพวกบ่เห็นหัวประชาชนแน่นะสังคมชั้นสูงก็สิบ่ค่อยเห็นนำปานใด อีกอย่างหนึ่งคือการตัดขาตัดคะแนนกันระหว่างพรรคการเมืองเนาะบ่ว่าสิเป็นพรรคฝ่ายค้าน หรือกลุ่ม ชนชั้นสูงที่นั่งอยู่ในสภาก็สิบ่ค่อยเห็นกับ รัฐบาลปานใดเนาะเพราะฉะนั้น ผมบอกแล้วว่าบ่ง่ายเนาะคันมันได้ก็ดีพี่น้องคันมันได้ก็ดี อืม บัดเรื่องเรื่องที่เขาเจ้าได้ผลประโยชน์เขาเจ้าสิบ่ค่อยขัดขวางปานใดเดะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ว่าสิเป็นพวกซื้อเรือดำน้ำแหน่ซื้อเครื่องบินแหน่ งบประมาณก่อสร้างที่มันแบบเป็นโครงการใหญ่ๆของประเทศซึ่งได้เอาแค่เปอร์เซ็นต์นี่ก็กินเบิดปีเบิดชาติก็บ่เบิดแล้วพวกนี้เขาเจ้าได้ผลประโยชน์ได้ ไอ้นี่นำเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยต่อต้านกันปานใดเนาะแต่คันกับพี่กับน้องนี่รู้สึกว่า มันมันคือยากแท้ว่าซั่นดอกก็ ก็บ่แม่นว่า ก็บ่แม่นว่าอยากได้ดอกก็ได้ก็ดีนะคันแต่ว่าสำหรับผู้รอคอยนี่ก็น่าเห็นใจเนาะ ก็ฝากฝาก ผู้ที่มีอำนาจ อนุมัติผู้ที่เข้าไปนั่งในสภาพวกนั้นก็ ขอให้ คิดกันด้วยเหตุด้วยผลแหน่เด้อ เนาะคันผู้ อันนั้นก็ให้คิดกันด้วยเหตุด้วยผลให้คิดถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนผู้เพิ่น ถ้าเพิ่นรออยู่เนาะคันผู้มีอันจะกินนั่งอยู่บนสภาแล้วก็สิบ่ได้เดือดร้อนอิหยัง อย่าสู่เอาชนะคะค้านกันด้วย ด้วย บ่มีเหตุมีผลด้วย ความสะใจด้วย หวัง อิหยังล่ะหวัง ความสุขในการชนะคะค้านกันก็ ฝากฝากแหน่เนาะคันผู้มีอำนาจก็ได้ก็ ผู้เพิ่นผู้ถ่าก็ถ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ อืมก็ฟังฟังไปพี่น้องฟังฟังไปคันมันได้ก็ดีคัน อันนั้นก็อย่าหวังหลายเนาะครับเนาะ หาลางเทื่อก็ นายกเพิ่นเฮ็ดไปก็ คันฝืนมติรัฐสภาแหน่จักหน่อยก็สิมีพวกต่อต้านออกมา ก็สิว่าผิดกฎหมายแหน่อิหยังแหน่คือมันบ่ มันมัน บ่ถูกใจไผซุผู้ซุคนเนาะ เอาก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้คุยกัน เนาะอาจสิเครียดจักหน่อยก็ เฮามาเว้าความจริงเอาความจริงมาฝากกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาพ้อกันเช้าวันเสาร์ ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่ ภาคอีสานอยู่จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้ออากาศก็เริ่มหนาว ก็บ่มีหยังมาพ้อพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ผู้ที่รอความหวังนะครับรอความหวังทุกคนก็รอความหวังเรื่อง อีหยังล่ะทั้งเรื่องปากเรื่องท้องเนาะ ก็คือเรื่องเงินดิจิตอลที่รัฐบาลเพิ่น มีนโยบายออกมาว่า สิ ให้เงินดิจิตอลพี่น้องผู้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บอกว่าเริ่มต้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ว่าซั่น ก็มีกระแสข่าวออกมาหลากหลายเนาะว่า เดี๋ยวเลื่อนบังเดี๋ยวอีหยังบังผมก็บ่ได้ค่อยได้เปิดเบิ่งดอกพี่น้องก็คันแม่นคันแม่นได้ก็ดีเนาะก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายของพี่ของน้องเฮา ลงไปก็หลายเติบอยู่เด้ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ เนาะ ถึงแม้ว่าสิบ่มีเงินสดก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยก็ พอได้ ยืดชีวิตผู้ รอคอยเนาะครับเนาะ ก็ หาลางเที่ยก็ดึงหน้าบ่ถึงหลังคือกันบ่ว่าผู้เว้านี่ก็คือกัน บ่ง่ายพี่น้องบ่ง่ายเบิ่งแล้วบ่ง่ายเนาะรู้สึกว่ากระแสต่อต้านพวก สังคมชั้นสูงพวกอำมาตย์ผู้เพิ่นพอมีอยู่มีกินเพิ่นก็สิมาต่อต้าน เนาะก็จักคิดกันจั่งใดว่าได้บ่คุ้มเสียบ้าง สิหาเงินมาจากไสบ้าง เนาะถึงแม้ว่าสิเป็นนโยบายของรัฐบาลก็บ่ง่ายเด้อพี่น้องเพราะว่า มันต้องผ่าน คณะรัฐมนตรีที่ต้องเอาเข้าประชุมสภาเนาะ อันนี้คันผมเว้า เข้าใจผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อจริงๆนี่ผมว่ามันน่าสิเป็นจั่งซั้นมันต้องเอาเข้าสภา บัดนี้ก็สิได้รับการต่อต้านจากพวกบ่หวังดีแน่ เนาะพวกฝ่ายตรงข้ามแน่ อืมพวกบ่เห็นหัวประชาชนแน่นะสังคมชั้นสูงก็สิบ่ค่อยเห็นนำปานใด อีกอย่างหนึ่งคือการตัดขาตัดคะแนนกันระหว่างพรรคการเมืองเนาะบ่ว่าสิเป็นพรรคฝ่ายค้าน หรือกลุ่ม ชนชั้นสูงที่นั่งอยู่ในสภาก็สิบ่ค่อยเห็นกับ รัฐบาลปานใดเนาะเพราะฉะนั้น ผมบอกแล้วว่าบ่ง่ายเนาะคันมันได้ก็ดีพี่น้องคันมันได้ก็ดี อืม บัดเรื่องเรื่องที่เขาเจ้าได้ผลประโยชน์เขาเจ้าสิบ่ค่อยขัดขวางปานใดเดะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ว่าสิเป็นพวกซื้อเรือดำน้ำแหน่ซื้อเครื่องบินแหน่ งบประมาณก่อสร้างที่มันแบบเป็นโครงการใหญ่ๆของประเทศซึ่งได้เอาแค่เปอร์เซ็นต์นี่ก็กินเบิดปีเบิดชาติก็บ่เบิดแล้วพวกนี้เขาเจ้าได้ผลประโยชน์ได้ ไอ้นี่นำเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยต่อต้านกันปานใดเนาะแต่คันกับพี่กับน้องนี่รู้สึกว่า มันมันคือยากแท้ว่าซั่นดอกก็ ก็บ่แม่นว่า ก็บ่แม่นว่าอยากได้ดอกก็ได้ก็ดีนะคันแต่ว่าสำหรับผู้รอคอยนี่ก็น่าเห็นใจเนาะ ก็ฝากฝาก ผู้ที่มีอำนาจ อนุมัติผู้ที่เข้าไปนั่งในสภาพวกนั้นก็ ขอให้คิดกันด้วยเหตุด้วยผลแหน่เด้อ เนาะคันผู้ อันนั้นก็ให้คิดกันด้วยเหตุด้วยผลให้คิดถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนผู้เพิ่น ถ่าเพิ่นรออยู่เนาะคันผู้มีอันจะกินนั่งอยู่บนสภาแล้วก็สิบ่ได้เดือดร้อนอีหยัง อย่าสู่เอาชนะคะค้านกันด้วย ด้วย บ่มีเหตุมีผลด้วย ความสะใจด้วย หวัง อีหยังล่ะหวัง ความสุขในการชนะคะค้านกันก็ ฝากฝากเนี่ยนะคันผู้มีอำนาจก็ได้ก็ ผู้เพิ่นผู้ถ่าก็ถ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ อืมก็ฟังฟังไปพี่น้องฟังฟังไปคันมันได้ก็ดีคัน อันนั้นก็อย่าหวังหลายเนาะครับเนาะ หาลางเทื่อก็ นายกเพิ่นเฮ็ดไปก็ คันฝืนมติรัฐสภาแหน่จักหน่อยก็สิมีพวกต่อต้านออกมา ก็สิว่าผิดกฎหมายแหน่อีหยังแหน่คือมันบ่ มันมัน บ่ถูกใจไผทุกผู้ทุกคนเนาะ เอาก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้คุยกัน เนาะอาจสิเครียดจักหน่อยก็ เฮามาเว้าความจริงเอาความจริงมาฝากกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ